สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องของ GamexCaster อีกแล้วนะคะ อยู่กับคุณแม่เช่นเคย แล้ววันนี้คุณแม่ก็จะมาเล่นเกม 30084121 นะคะ น่าจะประมาณนี้เนาะ โอเค ก่อนอื่นที่เราจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง อย่าลืมคอมเมนต์น่ารักน่ารักคุณแม่ด้วยนะคะ โอเค อย่าลืมชวนเพื่อนมากดติดตามช่อง GamexCaster ด้วย วันนี้คุณแม่ก็จะมา Survivor ระยะเวลาประมาณหนึ่งนะคะ เดี๋ยวดูว่ามันจะหลุดหรือเปล่าเนาะ โอเค ตอนนี้คุณแม่ก็ได้มาอยู่บ้านหลังนึงนะคะ ซึ่งเป็นบ้านร้างแล้วก็ไม่รู้ว่า เราจะเอาชีวิตรอดยังไง เพราะว่ารอบๆนี้แม่ก็ไม่รู้ว่ามีโรงอาหารหรือเปล่า น่าจะเป็นอารยธรรมบางอย่างนะคะ ของคนที่เคยมาอยู่นะคะเด็กๆ เดี๋ยวแม่ปิดเพลงก่อนนะคะ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เนาะ เสียงอยู่ไหนนะ เดี๋ยวแม่ตั้งค่าก่อนนะคะ มันจะติดลิขสิทธิ์ โหมดเกม โอ้ มันไม่มีนะคะเด็กๆ มันไม่สามารถหลีกเลี่ยงเสียงอันนี้ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มต่อกันเลยดีกว่านะคะ ตอนนี้เราอยู่อารยธรรมแห่งบ้านร้างนะคะ จะไปเดินดูโรงอาหารก่อน จะมีโรงอาหารที่ไหนอีกไหมเนาะ อ้าว ทางตันเหรอ อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ โอ้โห สัตว์ประหลาดตัวยักษ์เลยเหรอ ชนได้ไหม โห น่ากลัว เป็นบอสแน่เลย ออกจากตรงนี้ดีกว่านะคะ น่ากลัว เราจะต้องไปหาโรงอาหารให้ได้ก่อน เพราะถ้าเราหาโรงอาหารไม่เจอ เราจะเหนื่อยมากเลยในการหาอาหารนะคะ โอ้ย มีหลายตัวเลย <laughs> โอ้ย ตรงนั้นก็มี โอ้ ไม่เคยพบเห็นมาก่อน อันนี้ไงเจอแล้วโรงอาหาร โอ้โห แล้วเดินแบบตัวเบ้อเริ่มเลยนะคะ แต่แม่ขอสร้างบ้านก่อนละกัน เอาบ้านพออยู่ก่อนเนาะ <laughs> บ้านพออยู่เป็นยังไงนะ เดี๋ยวดูก่อน บ้านพออยู่ของแม่ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ได้ไหมไหนดูซิ เออ ได้อยู่นะคะ ด่ามา โอ้ย มันล้อมรอบแม่แล้วอะ มันทำลายไม้ได้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวแม่จะทับด้วยโซฟาแล้วกัน กลัวว่า มันจะทุบบ้านแม่พังก่อนนะคะ น้องๆก็คอยบอกแม่อยู่นะ แม่จะทำบ้านแบบง่ายไปก่อนนะคะ เพื่อได้เข้าอยู่ ใครสนใจมาอยู่บ้านแม่มาได้เลย ตอนนี้ เป็นบ้านคนจนนะคะ ตอนนี้ ปิดก่อน เนื้อหาเกมก็จะประมาณว่าเราเข้าไปอยู่ในสถานที่อีเกียนะคะ เป็นห้างสรรพสินค้าที่ขายของ เครื่องใช้ทั้งหมดนะคะ ที่เป็นเฟอร์นิเจอร์เอย เครื่องครัวเอย อะไรอย่างเงี้ย ที่นี่เขาก็จะขายแบบนี้นะคะ เยอะเต็มไปหมดเลย สวัสดีครับ อาร์มตี้ 31 โอเค นี่นะคะ บ้านแม่ก็จะประมาณนี้เนาะ อยู่ง่ายๆ เดี๋ยวขาดไฟเนาะ หาไฟก่อน ไม่มีทีวี ทีวีหายไปไหนเนี่ย โอเค ไม่ได้เข้ามาดูอยู่แล้ว น้องอะหายไปเลย ติดธุระ ใช่เปล่า หายไปเลย บ้านแม่ก็ โอ้โห เล็กมากเลยเนาะ อุ้ย มีมดมาจากไหนเนี่ย แม่งงว่ะ ทำไมมดมันมาจากไหนวะ อ๋อ นี่ไง นี่นะคะ เดี๋ยวต้องทำทางปิดก่อน เพราะแม่รู้สึกว่ามันกว้างเกิน นั่งสอบจนปวดหัวเหรอ สู้ๆนะครับ โอเคนะ เพราะว่าบ้านแม่นี่ก็มีไฟและดอกดวงหนึ่ง แม่จะทำแบบเป็นโชว์ เป็นทำให้เราเดินเข้าได้ออกได้เนาะ ก็ประมาณนี้ อุ้ย บ้าน อุ้ย เดี๋ยวขยับก่อน ไม่ได้แล้ว โอ้ย อันตรายอ่ะ บ้านแม่แคบหน่อยนะคะเด็กๆ แม่ไม่รู้ว่าไอ้บอสอันนี้มันเป็นแบบไหนนะคะ เปิดเสียงได้นิดนึงหน่อยนะ เดี๋ยวแม่ปรับไม่ได้เดี๋ยวนะ ปรับเรื่องก่อน โอ๊ย มันมีเสียงอะไรด้วยอ่ะ เนาะ มันมีเสียงแบบ ใครตะโกนอะไรสักอย่างหนึ่ง แม่ว่ามัน เนี่ย เสียงน่ากลัวมาก อะไรคือหุบปากวะ มันมีเสียงอะไรอ่ะ มันไม่มีปุ่มให้ปรับเพลงนะคะเด็กๆ นั่นแม่อาจจะต้อง อุ้ยมันเดินผ่านบ้านแม่แล้วอะ งั้นแม่ขอปรับเสียงลงให้สุดนะคะ แล้วอาหารก็ไม่ดีบมาปะเนี่ย อาบอนมาแล้วนะคะ แม่เข้าบ้านก่อนไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวจะมืดแล้ว <coughs> เป็นบ้านคนจนนะคะเด็กๆ สวัสดีครับ อันนี้เขาได้อยู่ โอเค มีไฟดวงหนึ่งนะคะประทังชีวิต นี่ มืดยัง อุ้ยมืดแล้ว มืดแล้วเด็กๆ บ้านเรามิชิดแล้วนะคะ แต่ว่า ไม่ต้องดักโคมไฟก่อน เพิ่มเสียงก่อนนะคะ อะไรอ่ะ อุ้ย น้องดูดิ อะไรอ่ะ สัตว์ประหลาด น่ากลัว ใช่นี่บอส เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปก่อนได้ไหม เนี่ย มันมีบอสด้วย ถ่ายบอสไม่ได้อะดิ เฮ้ย โอ๊ยตายตายตาย จะถ่ายบอสยังไงวะ เดี๋ยว ไม่ได้อะลูก ไม่ได้ ไม่ถ่ายบอสไม่ได้เลย โอ้ โอ้ โอ้ย น้อง เดี๋ยว แม่ อะไรอะลูก อุ้ย เดี๋ยวมันมา บอสมันเดินมาหาแม่แล้วอะ น่ากลัวมาก ยังไงวะเนี่ย บอสมันอยู่บนหัวแม่ลูก ครั้งแรกเลยเนี่ยที่แม่เห็นบอสเนี่ย เราเห็นได้แค่เนี้ย มันเป็นเสียงอะไรไม่รู้นะลูก ทำอะไรได้ทุกอย่างคืออะไรอะ บอสทำอะไรได้ทุกอย่างคืออะไรอะ อุ้ยตีนมันอยู่นี่ น้องตีนมันอยู่นี่ ทำอะไรได้ทุกอย่างหมายความว่ายังไงอะ เดี๋ยวนะ มันทำอะไรได้ทุกอย่างคืออะไรอะ โอ้มันเดินไปนู่นแล้ว คืออะไรอะ แม่จะถ่ายรูปมันไม่ได้เลยอะอีบอส หรือว่าเราเดินออกไปถ่ายรูปมันข้างนอกดีวะ เอาไง ออกไปก็ตายครับ หมายความว่าไง มันโหดแล้วเดินเร็วไหม มันเดินเร็วไหม เออได้ภาพถ่ายแล้ว โอเค ทำไงอ่ะ แล้วมันไม่สว่างเลยอ่ะ ไม่เคยเจอเหมือนกันเหรอ นี่ก็ครั้งแรกนะลูก แต่มีเสียงแหว่แหว่ตลอดเลย แต่แม่ดูก่อนว่ามันทำอะไรได้ ดูบอสเป็นเพื่อนแม่ไปก่อนนะคะแป๊บนึงแม่ดื่มน้ำก่อน หมายความว่ายังไงเอ่ย บอสทำอะไรได้ แต่ว่าแม่ก็ไม่เห็นคนเดินผ่านไปมาเลยนะ เออ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก จริงจริงจริงเราหลุดจากตรงนี้ได้นะลูก แต่แม่ว่าถ้าเราหลุดไปเนี่ย เราอาจจะโดนบอสล่าแล้ว ทางเราก็ไม่เปิดซะด้วย เปิดทางหน่อยไหมเผื่อเราออกไปล่า ไม่มีนะ ขนลุกว่ะขนลุก มันตีเราครั้งเดียวเลยเหรอ อู้ตายแล้ว แล้วแม่ลืม save waypoint ด้วยนะ save waypoint ก่อน โอเค เป็นการเข้ามาดูสัตว์ประหลาดครั้งแรกเลยนะคะเนี่ย เราไปท้าทายมันดีกว่าไหม มีใครอยู่กับแม่ไหมในเซิร์ฟเนี่ย มีอยู่นะ เฮ้ย เดี๋ยว บอสไปไหนแล้ว เดี๋ยวไปดูบอส แต่บอสมันไม่ฆ่าเรานี่ แต่ทุกครั้งที่มันเดินหน้าจอเรากระตุกนะ เก็บน้ำเก็บท่าก่อน โอ้ มันปีนขึ้นไปได้ด้วยเหรอเนี่ย โอ้โห ขุมทรัพย์อาหารอยู่ที่นี่ ตายแล้ว มันกำลังเดินไปไหนอะ โอ้ เดี๋ยว หล่อนจะไม่เห็นฉันอะไรตอนนี้ก่อน ดื่มน้ำก่อนนะคะ โอ้ย เดินไม่ได้ ไอ้ห่า เดินไม่ได้ น้องแม่จะบอกว่ามันเดินทะลุได้ว่ะ เฮ้ย ยังไงวะเนี่ย อาหารกินได้ปะเนี่ย เออ สัตว์ประหลาด กลับมาบ้านเราดีกว่านะคะ โอ้ย แม่ตกใจเลย อุตส่าห์จะมาสร้างบ้านเล่นเฉยๆก็มาเจอสัตว์ประหลาดตัวยักษ์ซะนี่ แปลกประหลาดจริงๆ <coughs> ใช่ มันไม่ใช่แมปแท้ แต่ทุกอย่างเหมือนแมปแท้เลยลูก <laughs> แค่เปลี่ยนผีเฉยๆ โอ้ย ขอบคุณบ้านหลังนี้ ที่ทำให้เราได้ดูผีชัดๆ รู้สึกอบอุ่นจังเลยไม่อยากสร้างบ้านอื่นแล้ว โอเค แม่ว่าแม่ปิดคลิปดีกว่า เดี๋ยวไปเล่นเกมอื่นกันดีกว่านะคะ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง อย่าลืมคอมเมนต์น่ารักน่ารักคุณแม่ด้วย และคลิปหน้าคุณแม่จะพาไปดูไปเล่นอะไร ก็อย่าลืมติดตามทางช่อง GamexCaster ด้วยนะคะ และเด็กๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ ไปไหนแล้วอีกตัวดีไปไหนแล้ว เจ้าอ้วนตุ้บเหม่งไปไหนแล้ว โอ้โห ตุ้บเหม่งมันขึ้นไปแล้ว ไอ้ตุ้บเหม่งมันขึ้นได้ด้วย เดี๋ยวแม่ซ่อนทางก่อน ขอต่ออีกสักนิดหนึ่งแล้วกัน แม่ขอติดตาม ขอดูอีกสักนิดหนึ่ง ติดตั้งบ้านก่อน ขอติดตั้งบ้านก่อนตอนนี้ มันมาเปล่า มันมาหาเราปะเนี่ย มันไปไหนแล้วไอ้ตุ้มเหม่งอะ ตุ้มเหม่งไปทางนู้นแล้ว เสียงผีหลอนเลยว่ะ เดี๋ยวเอานี้ออกไปก่อน มากั้นทางนี้ เดี๋ยวสืบสออีกตุ้มเหม่งอีกนิดนึงแล้วกันนะคะเด็กๆใครยังไม่ออกจากคลิปนี้ก็ดูแม่ต่อเลยนะคะ เดี๋ยวแม่จะดูดีว่าไอ้ตุ้มเหม่งมันจะมาฆ่าแม่เปล่า ตุ้มเหม่งไปไหนแล้ว เหลือแต่สัตว์ประหลาดตัวเล็กอะ หาแม่ไปเจอเด้อ ตุ้มเหม่งมันไปแล้วนู่นตุ้มเหม่งอยู่นู่น มันมาทางนี้แล้วว่ะ น้องมันมาทางนี้แล้วว่ะ เข้าบ้านก่อน โอ้โหแล้วไอ้นั่นดักอยู่หน้าบ้านด้วย แย่แล้ว ไหนว่าตุ้มเหม่งอ่ะ โอ๊ย ไอ้ตุ๊กเหม่งทำอะไร โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้โห ขามันซ้อนลงมา มันดักแล้วลูกมันตีนะคะ นี่ไงเราก็บอกทางนี้ไง อุ้ยตุ๊กเหม่งมาแล้วไอ้ตุ๊กเหม่งมาแล้วไอ้ตุ๊กเหม่งมาแล้ว โอ้ยดักสองทางเลยอะ ตายแล้วไอ้ตุ๊กเหม่งดักสองทางเลย ไอ้ตุ๊กเหม่งอยู่ตรงนี้ลูกดังมาก อุ้ยตายแล้ว ไอ้ตุ๊กเหม่งอยู่ตรงนี้ <laughs> ก้มลงเด้อ มันจะโดน damage นะคะ มันโมโหแล้ว ไอ้ตุ๊กเหม่งมันโมโหแล้ว นี่มันอยู่นี่ ฮัลโหล ฮัลโหล ไอ้ตุ้มเหม่งมันข้างแล้วนะคะนั่น
Store is now closed. Please exit the building.
<laughs> ตายแล้วคุณ ไม่ยังไม่จบขนาดนั้นนะ ไอ้ตุ้มเหม่งข้างแล้วนะคะ ทำลายของได้ยังไงหมายถึงว่าไง ก็ไม่นี่ ก็ไม่นี่ ปกติ น้องกล้องมาแล้วนี่ ไปเข้าด้านหลังบ้านนะลูก โอ้ยตุ๊บหมิ่งมันข้างแล้ว โอ้ยมันอ้อมมาแล้ว มันอ้อมมาแล้ว อุ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้ว
Store is now closed. Please exit the building.
ดีนะแม่สร้างบ้านรอไปก่อน
Store is now closed. Please exit the building. Store is now closed. Exit the building. Store is now closed. Please exit the building.
ไอ้ตุ้มเหม่งมา ไหนตุ้มเหม่งมาทำอะไรของได้ไม่เห็นทำได้เลย ไฟกระสือมาไว้ในบ้านดิแม่มองทางไม่เห็น มันทำไม่ได้เพราะว่า แม่จะบอกว่าที่มันทำลายของไม่ได้อาจจะเป็นเพราะว่า เราอะทำบั๊กให้มันยึดกันหมดไง มันก็เลยทำอะไรไม่ได้ แม่คิดว่าแบบนั้นนะ
Store is Exit the building.
อุ้ยของขยับว่ะ น้องของขยับของขยับอยู่
Exit the building.
ต่างกันตรงที่ว่าซ้ายถามดีๆกับขวา เลือกโดนตบ ไอ้ตุ้มเหม่งมันบินไปแล้ว ไม่ต้องไปรอให้ไอ้ตุ้มเหม่งมันฆ่าแล้วเราจะได้จบภารกิจ แต่ตอนนี้อีตุ๊บเหม่งมันย้ายของทั้งบ้านเลยว่ะ น้อง อีตุ๊บเหม่งมันย้ายของทั้งบ้านเลย ฮัลโหลแก ฮัลโหล อุ้ยน้องแม่เราได้ อ้าว ไม่นะ อุ้ยตายเลย โอ้ย ในที่สุดแม่ก็โดนไอ้ตุ๊บเหม่งฆ่าตายแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นการจบภารกิจ การหลบหนีอีตุ๊บเหม่ง อีตุ๊บเหม่งโยนแม่กระเด็นออกมาไกลมากเลย โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าแม่เล่นอะไรแม่จะมาพาไปสนุกอีกนะคะ เดี๋ยวนะใครเอาก้อนหินมาเนี่ย ฮะ โอ้ยโอ้ย เฮ้ย เราสามารถเอาอันนี้ไปฆ่าตุ้มเหม่งได้ไหมเนี่ย เฮ้ย มันมีไอเทมใหม่ว่ะ จะจบคลิปก็ไม่ได้จบคลิปเลยเนี่ย ภารกิจเยอะ แม่มีก้อนหินกับดักไอ้ตุ๊บเหม่งแล้ว มันไม่มีเลือดบอก ไอ้ตุ๊บเหม่งอยู่ไหน เดี๋ยวแม่จะลองดูดิว่าหินอย่างนี้มันจะฆ่าไอ้ตุ๊บเหม่งได้ไหม หายตุ๊บเหม่งก่อน ภารกิจนี้ยังไม่จบนะคะ แม่จะจบคลิป2รอบแล้วเนี่ย ไม่ได้จบเลย <coughs> ตายก็มาเจอไอเทม ตามหาจุดตุ้บเหม่งให้แม่หน่อย อะไรอ่ะ อ๋อ มันบอกทางหิน อันนี้น่าจะเป็นคน ไม่ใช่คนทำนะ น่าจะเป็น เขาเหมือนเขาบอกว่าหินอยู่ไหนอะ ต้องกดที่หินนะ มันถึงจะกระเด็น เดี๋ยวแม่เอาไปวางใกล้ๆมันก่อน ไอ้ตุ้มเหม่งอยู่ไหน หาช่วยแม่ดิ ใครทำบ้านแบบนี้เนี่ย สูงจัง เจอหินแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่เจอไอ้ตุ้มเหม่ง เจอแล้วนะคะ ไอ้ตุ้มเหม่งตัว อันนี้นะคะ ตัวต้นเรื่องนะคะ เดี๋ยวแม่จัดการมันก่อน มาเลย ไอ้ตุ้มเหม่ง ทำไมรูปร่างมันเหมือนไอ้เอดเลยวะ เออ ต้องเอาไปวางใกล้ๆตุ้มเหม่ง มันสร้างเหรียญแต่ไม่ได้ช่วยอะไรนี่ ไม่ได้ช่วย โอ้ย โอเคลูก ภารกิจพอแค่นี้นะ แม่มึนหัว ไปละ